ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่ง 101 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวสาวหนังหนาๆ เป็นตาเลี้ยง มาแบ่งพี่แบ่งน้องครับ เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรก็จัดส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้หันมาเบิ่งงัวครับพี่น้องครับ ผมขอขายยกคู่เด้อครับพี่น้องครับ มันสิบ่ได้เป็นงัวแพง ท่านใดหางัวสาวเลี้ยง รุ่นอายุ 14 15 เดือนครับ นี่ครับ แม่แรกนี่เป็นแม่สาวเล่หัวหลุนครับ อ้วนๆ หนังหนาๆ เป็นตาเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หนังหนาทั้งสองตัวครับ ส่วนแม่เลี้ยงนี่เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาครับ แม่นี่เป็นแม่เล่หัวหลุนครับ แม่ขาวนี่ สำหรับราคาขายนะครับ เอาไป 15,700 บาทครับพี่น้องครับ สองตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ ประกันให้ว่าไปลงรถบ่อายแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับพี่น้องครับ โทรมาหาผมได้ตลอด 24 โมงครับพี่น้อง นี่หนังหนาแท้ครับ แม่นไล่เนื้อกับบ่ขาดครับพี่น้องครับ งัวสองตัวนี่ นี่มันชัดๆ เลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบ ก็ต้องออกค่ารถครับพี่น้องครับ แต่มันอยู่ไกลจากที่เราตกลงกันแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าอยู่ใน 200 กิโลเมตรนี่ ผมส่งฟรีให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มใดๆ ครับพี่น้อง เอาสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความเนาะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมเน้นหนักครับพี่น้องครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับพี่น้องครับ มั่นใจว่าซื้อได้ ปรึกษากันภายในครอบครัว เห็นดีนำกันแล้ว โทรมาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ